ณ ดินแดนลี้ลับที่ชื่อว่า บึงเวทมนต์ มีเจ้าชายรูปงามผู้หนึ่งที่เคยเย่อหยิ่ง และไม่เห็นค่าหัวใจของผู้อื่น เขาถูกสาป ให้กลายเป็นกบตัวเขียว อาศัยอยู่เงียบๆเพียงลำพังกลางบึง แม้จะกลายเป็นกบ แต่เจ้าชายนีโมกลับใช้ชีวิตใหม่ด้วยหัวใจที่อ่อนโยน เขาช่วยลูกกระรอกที่พลัดหลง ช่วยเต่าชราให้ข้ามน้ำ ไม่มีวันไหนที่เขาไม่ช่วยเหลือเพื่อนในบึงแห่งนี้ กระทั่งวันหนึ่ง เจ้าหญิงลึกลับผู้ใส่ชุดดำ ปรากฏตัวขึ้นริมบึง เธอไม่เหมือนใคร และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ยกเว้นเจ้ากบนีโมผู้เดียว นีโมยื่นใบบัวให้เธอนั่ง และพูดว่า แม้ท่านจะดูแปลก แต่ข้าเชื่อว่า ท่านคือคนดี เจ้าหญิงยิ้ม และมิตรภาพ ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่วินาทีนั้น พวกเขาออกเดินทางฝ่าด่านแห่งเวทมนต์ด่านความกลัว ด่านแห่งความจริง และด่านการยอมรับตัวตน เพื่อค้นหาหัวใจวิเศษแห่งบึงเวท เมื่อมาถึงสแห่งความจริง นิโมกระโดดขึ้นสูง และตะโกนว่าข้ายอมรับว่าเคยหลงตัวเอง แต่วันนี้ข้ารักตัวเองที่กล้าเปลี่ยนแปลงเพื่อผู้อื่น แสงแห่งความจริง จึงเปล่งประกาย เขากลับคืนร่างเดิม เจ้าชายหนุ่มผู้สง่างาม แต่เขาไม่ได้กลับวัง เขาเลือกอยู่กับเจ้าหญิงลูนา ณ บึงเวทมนต์แห่งนี้ ที่ซึ่งหัวใจสำคัญกว่ามงกุฎ อย่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอก เพราะหัวใจที่แท้จริง คือเวทมนต์ที่ไม่มีใครพรากไปได้